นี่ฮะ อันนี้เป็นชุดใหม่นะ วันนี้ก็จะมีชาวบ้านนะ ชุดใหม่ที่มาช่วงบ่าย มาร่วมหา ส่วน อีกกลุ่มหนึ่งอยู่ข้างล่างนะ ด้านโน้นนะครับกำลังล่อหากันอยู่
เดินตามทางจากพูดถูกไปหาดอกหินจ้ะ
ตอนนี้หลายคนก็บอกว่า คุณตาน่าจะออกนอกพื้นที่แล้วนะ เห็นว่าอย่างนั้น เพราะว่าหลายคนตั้งข้อสังเกตว่าแกมีเงินติดกระเป๋าไปห้าร้อยบาท
ชีวิตต้องสู้เพื่อผู้ไม่แพ้
ห่อข้าวห่อขนมเนาะ ขวดน้ำอะไรประมาณเนี้ย
ไม่เคยคิดจะอ่อนแอ ไม่ยอมแพ้ไปง่ายๆขยันอดทน
ที่บ้านตาเท่งแกไปดูจะหญิงยัง
เป็นคนต้องทนทำใจ
ก็นั่นเองก็ เดินหาตรงก่อน
ชีวิตสู้ไปให้ได้ ก้าวไปแม้เจอปัญหา ชีวิตต้องสู้อยู่อย่างมานา ไม่ยอมแม้เจอปัญหา
มาลุ้นกันวันนี้นะครับกำลัง
ถ้ามันคงไม่
จะหากันอีกนะ จนกว่าจะค่ำนะครับวันนี้
จะทำความดี ที่พ่อสั่งสอนเอาไว้
วันนี้แบ่งเป็นสามชุดนะครับ สามชุดเหมือนเดิมนะ
วันนี้หากไม่ถอดใจ
ใจ ก็รู้แต่ว่าเป็นคนเท่านั้น
ครับ
มันก็เลยเป็นเขาน้ำหาแต่มันก็มันก็ต้องไปตามเบาะแสนั่นล่ะคันว่าคุณว่าไปตามหมอทำมิแต่เดาหรอมันแต่เดา
ครับ แมนอยู่ ไปตามหมอถ้ำมิตรเดาละ
บางเทีมันก็ติดว่าติด บางเทีมันก็เห็นบางเทีมันก็บ่เห็นมันมีแต่พระอรหันต์เท่านั้นยังเพิ่นยัง แม่นเพิ่นยังบ่เสื่อม
ครับ เอามื่อนี้ก็นี่นะครับมาทางทิศดีแล้วครับมื่อนี้ก็ได้ระดมกันมา
แม่นล่ะน้องหาเบิ่งตาม
ครับผม
คนเกิดมันเกิดยากจังซี่ล่ะ
ฮะ
มันก็เฮาก็อยากไปหาอยู่แต่ว่ามันก็ บางเทีมันคนมันก็หลายแล้ว
ครับ
เพียงแต่ว่ามันนั่งเดาสิ
ฮะ
มันก็ เห็นแตะหมู่นี่ล่ะได้กินกับยาง
อืม
ลอกขึ้นมานี่อยู่ก็สงสัยกันในตัวเจ้าของกันมันกินอหย่างนะ
ครับ
ถ้ามันมันก็กินบ่โดนถ้ามันกินถ้ามันคนถ้ามันกินคนตายเที่ยมันต้องเห็นแตะหมู่นี่ล่ะแต่ตาผู้บายางหาพุ่นล่ะ
ครับ คันมันกินคนตายก็ย่างเห็นแล้วเนาะแต่ว่ากิน
อืม มันเป็นกินหน่อยๆคล้ายๆมัน
จาง
สัมผัส ซื่อๆนี่แหละมันคล้ายๆคือยัง มันเศษน้อยๆหรอมาห่อยอยู่กกไม้ซื่อๆนี่นะ
ๆครับผม
เลยหา
อืม
ได้เงือกซื่อๆมันน่ะได้ได้แงกซื่อๆมันหาบ่เห็น
อืม คือว่าเรามาหาอัน หลวงพ่อบ่ครับแล้ว
อันนี้กับมันมันก็เป็นอุปทานเขา
<laughs> อุปทานเนาะ
ไอ้มันนั่นสันว่ามาหากับพอดีกับคนเสียก็เลยจบใจเจ้าของว่าเรามาหาแต่ว่าขันเรา
ฮะ
เราสิมาหา
ครับ หลวงพ่อปลูกยังครับเนี่ย
โอ้ไปพ่อเบี้ยบักไฟทางหลางอะไรกล้าไว้แต่แก่คน
โอ้เบี้ยบักไฟบ่เนี่ย
มันเป็นคาเด้เนี่ยแก่คนไปต้นหนึ่งปลูกได้ต้นหนึ่งก็เป็น ทรัพย์สินของโลกไปอีก
ครับผม
หลายเติบอยู่เด้เนี่ย
โอ้บักไฟนี่บ่
แอนบักไฟหวาน
เป็นไม้ยืนต้นเนาะ
นี่เด้หน่วยมันไหนกินมา
อ๋อครับผม
ว่า ชวนลงไปเบิ่งมีแต่ปลาบักไฟแต่ทางหลาง
อ๋อ ข้างล่างมีแต่ปลาไฟป่ะครับ
เป็นคลองน้ำปลาไฟปลาบัก้แนวพวกแนวกินบ่อึดบ่อยากหรอกเป็นพวกกอยพวกหน่อไม้
โอ เออ อาทิโท นี่ครับ
มันนี่คนคนทางอื่นมาเขาเขาบอก ขันเขาไปซื้อกับต้นละยี่สิบบาทบาท
ครับแมนอยู่ครับต้นละยี่สิบบาท
อืมถ้าเขาให้เขาไปซื้อเขาไปปลูกจากผู้ละหาต้นถ้ามันเป็นผลผลิตมาคนไปกินของเขาเขาได้บุญอีกเงาไปอีก
ครับ
มันก็ดีตัวบาท
แมนอยู่ครับเป็นไม้ยืนต้นเนาะ ไม้ยืนต้นนี่อายุเขานี่
เล็กๆน้อยๆเขา
เป็น
สะสม
ได้หลายปีเนาะอายุอันต้นไม้ต้นนี้เนาะมันมันต้นใหญ่เลย
ไม่อายุหลายกว่าเขาคนแล้วเขาตายไปแล้วก็เป็นสมบัติของโลกไปแล้ว
ครับผม ฮะ ต้นหมักไฟนะครับ
คนท่านมองเห็นว่าปลูกต้นไม้คนละต้นละต้นคือทฤษฎีนายหลวงนี่มันโอ้ยบ่ได้จุ่มมามันห่อนปานนี้ที่เดียวนี้ประเทศไทย
แมนอยู่ครับ นับมือนับ ห้อนครับ
เนี่ย
นับอะ เมืองไทยปีนี้ก็สูงสุดก็ห้าสิบสอง
ก็คือเจ้าเจ้ามานอนเมื่อคืนนี่แหละครับฝนตกมื้อแลงนี่มื้ออื่นเจ้านอนเจ้าสิรู้สึกเลยว่าเจ้าสิได้ห่มผ้าบักหลายผืน
อ๋อมื้อนี้หนาวอ่ะ
แต่มันตกมื้อนี้
มันตกมื้อนี้เนาะ ชาวบ้านเพิ่นก็จมหาฝนอยู่เด้
ปล่อยว่ามันสิตกแล้วเดี๋ยวนี้
<laughs> มันว่าคือบ่ตกจักเที่ยดอฝนเพิ่นว่ามันเหี่ยวมาแล้วนะ
โชคดียังตาน้ำข่อยมันบ่ไหลบ่เซาไหลเสียงมันไหลตลอด
ครับ โอ้นี่ฮะบักแก้วครับพี่น้อง โอ้บักไฟนะครับหนำมาเบีย
ไฟไฟ
เอาไว้ เพิ่นเอามาเพาะไว้ครับ
โอ้เป็นโฮมดีเด้อผู้ใดในกรุงเทพไว้ปลูกไว้หน้าบ้าน โฮมดีดีก็ปลูกต้นคูนเด้อ
ครับ
ปลูกต้นคูนเนี่ยถ้าซื้อว่าคูนที่ซื้อดิสนว่าว่ามันคูนที่ซื้อดิปลูกไฟได้กินได้โฮมได้กินพร้อมได้ได้กินพร้อม
อืม ครับ
เห็นเห็นผลผลิตก็ต้นคูนดิต้นคูนว่าที่ซื้อดิครับคูน
ฮะ
อุปโลกขึ้นมาซื้อดิปลูกไฟนี่แล้ว
เขาอยากจะบอกว่าฮ้อนฮ้อนเขายังไฟบ่ครับ
บ่ให้คูนกิน บ่แล้ว ถ้ามันฮ้อนคนไฟเอาไปฝากคนมันเพียงเขาด่า
เออ
เออคันว่าบอกไฟฮ้อนเนี่ยเอาไป เอาไปให้เอาไปจอดทั้งข้างทางไปให้เด็กปั๊มบางนี่มันบ่โซกโลด เออค่ะมันด่าจังหวะมันเป็นพิษเป็นภัย
ฮะ ครับ
มัน เป็นถึงว่า ครูบาอาจารย์ว่าหาเลิกให้หยังเฮ็ดบ้าน
นี่ฮะ ครับผม
มีเงินพร้อมมันบ่หาแตะเลิกดอกเพิ่นว่า
อืม มีเงินพร้อมเฮ็ดโลดมันได้ก็เฮ็ดได้
แม่นแหละมันอยู่กับ ใจเจ้าของคันมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้ว จังไดก็ได้ขึ้นสวรรค์
ครับผม มื้อนี้โยมทั้งสองท่านเพิ่นมาซอยประจำบ่ครับ
ฮะ
โยมเนี่ย
ลูกหลานเขามารับเช็ดเบิ่งปลาทุเรียนฉีดยาฉีดหยังซอยพวกนี้เขาสิได้บุญผู้ใดผู้ใดมากินก็
โอ้
เอาแบ่งบุญให้เขาหมดเลย
ครับผมโอ
แบ่งบุญให้เขาน้ำเลย้
วันว่างเพิ่นก็มาซอยดูแลเนาะ
งานเขาเห็นงานนั่นนวนครเห็นงานเสาร์อาทิตย์เขาก็มา
โอ้อยู่ในนครบ่ครับเนี่ย
แม่น
ป้าดอยู่ทางไหนกันเดียวกับผมเนี่ยผมก็อยู่ทางพุ่นนะ
ใช่
ผม
บ่นวนครโคราชเนี่ยครับ
บ่ว่าอยู่นครปทุมธานี
สูงเนินนี่
โอ้
นวนครสูงเนิน
เขาก็มาเบิ่งดูแลต้นไม้ซอย
เออเอาสันไกลกันอยู่ซั่นนะ
งานซอย
ที่ว่าว่านครทางปทุมธานี อ๋อเสาร์อาทิตย์เพิ่นก็มา
ได้บุญหลาย
ถือว่าเป็นตังพักผ่อนเนาะ
นี่เขาก็ นี่เขาก็เอาไปแก่คนนี่นี่
อ๋ออยู่นี่บ่เพิ่น
อ่า
ลงมาเก็บบางยานี่บ่
ตะกี้มันสิฮู้จักแก่คนนี่มาถามเรียนมาถามว่าหลวงลุงกันบุญเป็นจังไดบาปเป็นจังไดเดิน
ฮะ
ก็เลยบอกว่าบุญบ่ยากคืออยากได้บ่อยากได้คือเอาหมากกล้วยนี่ในวัดนี่ไปหาแก่คนเบิ่งกัน
โอ
คันเขายิ้มเขาโศกก็แสดงว่าเป็นบุญหั่นเนาะคันเอาไปเขาแล้วเขาด่าเขาตีหัวนั่นจังเป็นบาปหั่นเนาะเอาไปให้เขาเบิ่งมัน
้ ครับ อืม
ไปให้แล้วเขาก็ยอกกันก็ว่าเจ้าของได้บุญแล้ววันนี้เที่ยวเจ็บไปเขาตัววัน
โอ้ครับเพิ่นมาเพิ่นก็เก็บของฝากของต้อนเนาะ
ตั้งแต่กล้วยหลายเขาก็ตัดไปแจกคน
อ๋อครับ
มันเป็นของเล็กๆน้อยๆเขาสะสมเอานะ
ฮะเอาไปแจกผู้สาว
ที่ไปถวายสังฆทานเรา
แจกสาวโรงงาน
แจกผู้สาว
ได้บุญเลยนี่มันยากเลยดิ เป็นเจ้าของบุญเรา
ครับ
ไปพ่อพระบดีนี่จักเจ้าของที่เขาที่ส่งบุญให้เขาเจ้าของได้ทำบ่บุ
ครับ เอ้าเสียงเขาเจ้าอ้อมแอบอยู่ทางคุณตอน
ฮะ
เสียงชาวบ้านเขาเจ้า
เสียงรถไปทั้งคน
นั่นน่ะเขาเจ้าย่างไปหันละ
เออเขาเจ้าสิย่างมาพี่ละเห็นว่าว่ากันอยู่ว่าสิย่างหาอ้อมวัดเพิ่นมามื้อนี้
นั่นแหละอ้อมวัด
เพิ่นว่าสิย่างหาอ้อมรถนำนี่
ก็ยังหาเบิ่งอยู่ดอกว่า มันมันขาดมันเป็นได้กินมื้อนั้นมันมันอหย่าง
ชาวบ้านเพิ่นก็ดีเนาะ ผู้ ว่างงานเพิ่นก็มามีคนทยอยมาเรื่อยๆเด้ฮะทยอยมาซอย
โอ้ยคนทั้งคนเนาะ
เออ โอ้ยเสียง ฮ้องหากันอยู่
เรากับผู้เฒ่ากับรุ่นสุดท้ายแล้วเนาะรุ่นดงรุ่นสุดท้ายเนาะ
ครับ บางยาก็มีมาห้าหกคนบางยานี่มาโฮม ขี่มอไซค์มาเอ้าฮะ
โอ้ยงวดก้อนอาจารย์ก็ได้น้ำหาอยู่เพราะว่ามันมีทหารทหารเขาขึ้นมาเห็นงาน
ครับ
ก็ได้พาเขาน้ำหา
อืม
ตอนนี้ทหารเขาสิมามืออื่นนี่แหละทหารเขาสิมา
ครับเห็นว่ามือนี่แหละฮะ
เห็ดเห็ดงานซอยแต่กับพอดีผมเห็นว่าเขาเจ้าจะจะสิเสาหามือนี่มา
สิเช้าหามื้อนี้บ่ฮะ อืมก็สิเช้าตัวหาบ่ยัง
วันนี้หานี่ล่ะ ผมเฒ่าสิไปฮอดไสแล้วกู
ครับ
ขี่รถไปไกลเติบอยู่ดิ คนมัน เล่าก็หลงแล้ว
อ๋อชาวบ้านเพิ่นนี่สิเซาหามื้อนี้บ่
แม่นล่ะ
อืม หามาถึงหาหกมื้อบ่เห็นก็สิเซาตัวเนาะ
ไม่หลังเสียคนหายยี่สิบมือเขาก็จังพ่อกับมีกันนี่
ครับ
เพราะว่ากันคันว่าบ่รอดแล้วก็คือต้องเขาหา
ก็ปล่อยแต่
เอาอยู่นี่ที่เขาเอามือนี่ สี่ปีจังเห็นศพอยู่ทั้งต้นไม้ของแม่นตีนัด
ไม่ใช่ครับ
จอบยิงกระลอก <laughs> ตายเลย
อ๋อมีชาวบ้านอยู่นี่กันสี่ปีจังเห็นเห็นศพ ทั้งต้นไม้บ่
แม่นล่ะ ไปเห็นตายขึ้นถึงต้นไม้ยิงกระลอกตายทั้งต้นไม้
อืม อ้าววันนี้ก็ถือว่าเป็นวันสุดท้ายของการหยุดการค้นหาครับได้ยินข่าวว่าอย่างนั้นนะ เห็นหลวงพ่อบอกนะครับ บอกว่าจะหยุดการค้นหาคุณตาและท่านแม่เจียวนี่ก็คือยุติการค้นหานะครับ กับคงสิอยู่อีกวันหนึ่งครับ เอ้าหัวยังครับนี่
โอ้ตัวนั้นเขาเอื้อนว่า ไอ้ สบู่เลือด
อ๋อบ่บ่แม่นอันกอยบ่ครับ
บ่พ่อได้พ่อในป่าพุ่นล่ะให้เน้นน้อยมันแบกมาแตะลุ่นตัวบ่แม่นตะพร้อมตั้งดงมาไฟพุ่นดิ
บ่แม่นเนาะ เออ
มันขึ้นว่าเป็นก้อนหินสี่หาหัวนี่ล่ะก็เลยเอามาตั้งไว้
อ๋อสบู่เลือดคุณประโยชน์เป็นยังไงเป็นสมุนไพรอยู่บ่ครับ
เขาเจ้าว่ามันแก่ไปมันเป็นหัวคนลอยไปที่เขาเจ้าว่า
โอ้ เขาบอกเราว่าเป็นขันแจเป็นสีร้อยขึ้นเป็นหัวคนร้อยขึ้นบ่ ฮะ กระสือดีบ่ครับหลวงพ่อ
จากแล้ว
หัวคนร้อยไป
เห็นถ้าเขาเว่านิทานเนาะ
บ่ โอ้แจ้เขาจะเป็นกระสือมาสร้างมา
ว่าแก่ไปมันเป็นหัวลอยไปก็
อ๋อเป็นหัวลอยไปกับกระสือหั่นละ
เบื้องย้ำใดมันคืออยู่ของเก่าอยู่แบบนี้คือว่าลอยไป
อ่ะนี่ก็คือบรรยากาศล่าสุดครับ
หัวหวาน
ถ้าฟังฟังมันครับคันหาบ่เจอมันนี่ก็คือสิยุติการค้นหาเห็นว่าจังซั่นครับ